And being lonely's only fun in a group, but sorta loses its charm when it's true. I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well.
ชื่อน้องโอคนเดิมนะฮะ เล่นยังเล่นยัง เข้าเกมเลย มึงสร้างนะ เออ กูขี้เกียจสร้าง เออ ไอดินมันยังไม่เล่นไอดินพ่อมันใช้โทรศัพท์อยู่ เล่นกันสองคนก่อน
มานะพี่พี่กินได้นะ
เอาด่านฟาร์มนะเว้ย
อยู่
เหรอ มึงสร้างด่านฟาร์ม เออ
ใหญ่เลย
จะพูดทำไมวะ เสร็จยัง เออ กด เห็นแล้ว กดเริ่มเลย กดแล้วไปดีแล้ว แอบไป แอบเว้ย หายัง มิดมิด มิด <laughs> เดินไปไหนอ่ะ ไปแล้ว อ้าว ยิงโดนได้ยังไง โคตรฟุก โมโม ยิงมั่ว ยัง ใกล้แล้ว หาแล้วหาแล้ว โอ้โหโคตรจะเนียนเลยเว้ย โคตรจะเนียน โคตรจะเนียนเลย เฮ้ยติดอ่ะ เอาติด เอามัน โดน <laughs> ไม่ได้ยิงทะลุรั้วเว้ย มันยิงได้ตั้งนานแล้ว ไม่มันยิงได้ตั้งนานแล้ว ไม่มันยิงได้ตั้งนานแล้ว ตาบอดแน่เนี่ย ใครเขาเปิดเพลง เพลงอะไร อย่า อย่าอะไรไหม หายังหายัง ฮะ ใบ้เหรอ สีน้ำตาล บอกได้แค่นี้ บอกได้แค่สี บอกได้แค่สีน้ำตาล ไม่เกรียน ง่ายสุดแล้ว เอ้าทั้งแมปอะสีน้ำตาลอะหาเอาดิ อ่ะเดี๋ยว 30 วิสุดท้ายจะใบให้ เอาแบบชัดๆเลย เด่นๆเลย เอ้ยมันยิง โอ้โห โอ้โห เฮ้ยอุตส่าห์เนียนแล้วนะเนี่ย ยังจะเจอ นะมึงดูหนังเรื่องอะไรวะ ยังไม่ได้หาเลย เออ สีเทาๆมือ สีเทาๆ มันก็มีไม่กี่อย่างนี่แหละ สักครู่ โอ้โหโอ้โห ไม่แอบด้วย ไม่แอบเหรอ ไม่ได้แล้ววะ โอ้โหแม่งวิ่งโจ้งๆเลย ยิงไม่โดนมีการซิกแซก จะซิกแซกไปไหน จะซิกแซกไปไหน อ้าวไปไหนแล้ววะ ไม่ได้วิ่งตามไม่ทัน เอาหาย เอาหาย วิ่งโจงหาเลย ตอนนี้หายไปแล้ว อ่ะบ้าดีบ้าใหม่ ตอนสูง มึงบ้าอย่างนี้เลยเหรอ ตอนสูง ตอนสูง มันแปลงร่างได้หรอวะตอนสูง ไอห่า ไอห่านี่มันตอไม้ เอาเลือดหมดลืมดู เฮ้ย มันมีที่แอบอยู่ ที่แอบนิมิตมาก ไม่เอา ไม่เสี่ยง มึงหาแล้วตอนนี้มึงหาแล้ว เอาง่ายๆอยู่ตรงไร่ข้าวโพดอะ ไม่หลอก มันไปได้ไฟ เออเป็นไปได้ยังไง มันเป็นไปได้ยังไง ไม่อันนี้แปลงร่างเป็นสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าฟักทองแล้ว ไม่อย่ายิง ไม่ เกียน แพ้เลย โอ้ เหลือเวลาอีก4 นาที เปล่าบันทึกวิดีโอบันทึกวิดีโอ ไม่เอาเปลี่ยน ไม่เอาเปลี่ยน นี่ ไม่วิเลจไม่เอา เออวิเลจนั่นแหละ <laughs> รู้ VILL อ่ะ โธ่อ่านออกครับพี่ แต่ไม่รู้แปลว่าอะไร แปลว่าหมู่บ้านหรือเปล่า อะไร วาย แดงสองอย่างหรือมั้งไม่รู้ช่างมันเถอะ ก็ใช่ไงวิเลจกับหมู่บ้านไง เข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าแล้วกดแล้ว แอบแล้ว โอ้ โอ้ สุดยอด สุดยอด <laughs> มิดแน่นอนอันนี้ อยู่ในฟาร์ม วิเลจมีที่เดียวที่มีฟาร์ม ไป อย่ายิงอย่ายิง เอา ไม่เอามันไม่ดีมันต้องมีวิ่งมั่ง แต่จริงๆแอบก็ได้นะขี้เกียจวิ่ง อีก2 นาทีวะเฮ้ย ช่างมันเถอะ ไม่ได้หลับตาสักหน่อยลืมอยู่เนี่ย ลืมอยู่เนี่ย <laughs> รออยู่ปลายรถเมล์ ยืนไม่แอบเลยฮะ เอาไปซอกไปซอกก็ยิง ถ้าแบตเหลือ 10% เครื่องแหลกนิดหน่อย ไปไหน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  ไปกูยิงไม่โดนวะ ยิงไม่โดน ยิงไม่โดนไม่ ติด ติดอะไรเลยติด ยิง โดนแล้ววันนี้ต้องโดนแล้ว โอ้ยมึงอย่าวิ่งดิ โดนโดนโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่เออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยิงไม่โดนโอ้โห โอ้โห ก็ยิงโดนให้ตาย เบาแสงนิดนึง เอาทั้งสี่กันละกัน เกือบแล้วแหละ แต่วันนี้กูหันมา ยังไม่ลืมตาหรอก โอเคลืมมือลืมตาแล้ว เป็น ถังนะ เป็นถังเราวิ่งไปแล้วนะ แล้วก็เป็นอะไรไม่รู้ที่เรียกว่าสีแดง สีแดงมึงบัว เปลี่ยนเป็นถัง เยอะ วิ่งเร็ว วิ่งเร็วปูดปาด อยู่กันที่ไม่ได้ เอามันวิ่งตาม ไม่ได้แดก โอ้ยโดนโดนอู้รถ20นะอย่างเยอะ โคตรเยอะ ตามไม่ทัน บังคับยากนะ